หมด ความยึดมั่นถือมั่น หมดความยึดมั่นถือมั่น หมดความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่า หมดความเป็นเราของเราตัวตนของเรา ไม่มีใครเป็นใครไม่มีอะไรเป็นอะไร นะครับ ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับไม่มีใครเป็นใครไม่มีใคร เป็นอะไรอะไรนะครับเพราะว่า หมดความยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นเรานะครับเพราะว่าเราไม่มี ของเราไม่มีตัวตนของเราไม่มี หมดความยึดมั่นถือมั่นนะครับความไม่มีไม่เป็น ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ทั้งห้า ในอายตนะทั้งสิบสองตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ หมดความยึดมั่นถือมั่น นะครับก็พ้นทุกข์นะครับเพราะทุกข์มันอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่น ถ้าตัดขาดการยึดมั่นถือมั่นเสียได้ ทุกข์ก็ไม่มี นะครับทุกข์ก็ไม่เป็น ทุกข์ก็ไม่ได้นะครับทุกข์ก็ไม่เกิด เพราะว่าที่ทุกข์ อยู่ เป็นระยะระยะ ก็เพราะว่ายึดมั่นถือมั่น เป็นระยะระยะเป็นขณะขณะเป็นเรื่องเรื่อง แต่ถ้าหมดความยึดมั่นถือมั่นทุกขณะทุกระยะทุกเรื่อง มันก็ พ้นไปโดยเด็ดขาด พ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น ก็ขาดนะครับขาดจากความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าบุคคลที่ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น ก็ มันไม่ต้องเป็นทุกข์นะครับ เพราะว่า มันขาดกันแล้ว นะครับมันหลุดพ้นไปแล้ว นะครับ เมื่อขาดความยึดมั่นถือมั่น ใน ธาตุในขันธ์ในอายตนะ ในสังขาร ในรูปในนาม นะครับในวิสังขาร ที่ปราศจากวิญญาณนามรูป ก็ พ้น นะครับไม่มีทุกข์ไม่เป็นทุกข์ เพราะว่าความหลุดพ้นด้วยดี ความหลุดพ้นที่ดี ก็คือ ขาดความยึดมั่นถือมั่นนะครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่ขาด ยังยึดติดยึดถือยึดมั่น ในความเป็นความมี ความมีเราเป็นเราของเราตัวตนของเรานี่แหละ ซึ่งการที่เราขาดความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับในความมีความเป็นของตัวตนของเราเนี่ย มันทำให้ โล่งไปเลย หลุดพ้นไปเลย นะครับ เขาเรียกว่า ว่าง นะครับ เพราะว่าไม่มีไม่เป็น นะครับ ไม่มีตัวตนของตน ไม่มี ความเป็นเราของเราที่จะยึดมั่นถือมั่นในความมีความเป็น นะครับ หมดความยึดมั่นถือมั่น นะครับ หมดความยึดมั่นถือมั่น เมื่อหมด เมื่อไม่มี เมื่อไม่เป็น นะครับ เมื่อไม่ได้ เมื่อไม่เอา เมื่อขาดกัน นะครับ เรียกว่าขาดจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อขาดจากความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็กระจาย นะครับ กระจาย ความ เสี่ยงที่จะเป็นทุกข์ เป็นกังวล เป็นวิตก นะครับ ที่จะ พล่านไปในอารมณ์ ไปในใจ ในวิญญาณ ในจิต นะครับ ที่จะไปมุ่งหมาย สำคัญหมาย นะครับ จะได้ไม่เสียเวล่ำเวลา ไปกับ การผูกติด นะครับ การยึดติด การ ล็อก การ ครอบงำ กับตัวเอง ผู้อื่น นะครับ ก็เลยไม่มีใครเป็นใคร ไม่มีอะไรเป็นอะไร หมดความมีความเป็น ในความเป็น บุคคลตัวตนเราเขา นะครับ ขาดความยึดมั่นถือมั่น นะครับ เมื่อขาดกันก็ จากกันได้ด้วยดี นะครับ ไม่ต้อง เนื่องด้วยกรรม เนื่องด้วยกิเลส เนื่องด้วยวิบาก ไม่ต้องเนื่องด้วยความเป็นเราของเรา ตัวตนของเรา เพราะว่าขาดจากความ ยึดมั่นถือมั่นในการเกิดดับของสังขาร ขาดจากความยึดมั่นถือมั่นของวิสังขารที่ไม่เกิดไม่ดับ ขาดความยึดมั่นถือมั่น ก็ขาดความเพลินพอใจอยากใคร่ เขาเรียกว่าขาด คุณสมบัติ ความ มีความเป็น นะครับ ฉะนั้นการ ขาดความยึดมั่นถือมั่นนี่เอง มันก็เลยไม่ต้องมี เราของเราตัวตนของเราที่จะ เป็น ผู้หลุดพ้น หรือว่าผู้ยึดติด หรือว่าความเป็นสัตว์ หรือว่าความเป็นผู้รู้ผู้เห็น ความเป็นผู้เข้าใจ ในสังขารทั้งหลาย ในธรรมทั้งหลาย นะครับ ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น เขาเรียกว่าสละ สละหมด ปลงปล่อยวางหมด นะครับ ทิ้งหมด ไม่เอาทั้งหมด นะครับ ไม่อยากได้ใครดี อยากมีอยากเป็น ใน อะไรอะไรอีก ฉะนั้น ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น ก็เลยไม่มีสิทธิหน้าที่ที่จะเป็นทุกข์เป็นกังวล เป็นภาระเป็นปัญหาเป็นความรับผิดชอบ ในวัฏจักร ในธาตุในขันธ์ ในชีวิตจิตใจ ในชาตินี้ชาติหน้าโลกนี้โลกหน้าอีกต่อไป นะครับ หมดสิทธิ์ที่จะเกิด นะครับ หมดสิทธิ์ที่จะ เกิด ดีเกิดชั่วเกิดบุญเกิดบาปเกิดกุศลอกุศลหมดสิทธิ์ที่จะ ได้อภิสิทธิ์ใน ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขาเป็นสรรพสัตว์ หมดสิทธิ์ที่จะเกิด ในทุกภพทุกชาตินะครับเพราะว่าสิ้นการเกิด ก็เพราะว่า ขาดจากความเป็น ผู้เป็นคนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตน ขาดจากความยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวง ก็เลยลาออกจากภพชาติ ลาออกจากวัฏจักร นะครับไม่ได้เกิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ได้เป็นกังวลกับชีวิตอีกต่อไป นะครับหมดจิตหมดใจหมดวิญญาณ หมดธาตุหมดขันธ์หมดอายตนะ นะครับเพราะขาดจากความยึดมั่นถือมั่น โดยสิ้นเชิง นะครับ ก็หลุดพ้นโดยถาวร นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีตัวตนของผู้หลุดพ้น ไม่ต้องมีใครเป็นใครนะครับไม่ต้องมีใคร เป็นอะไรอะไรอีก นะครับเขาเรียกว่าไม่มีเราไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเรา ก็เป็นวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ความไม่กำเริบแห่งใจความสิ้น ที่หมาย นะครับหมดจุด สตาร์ทนะครับหมดจุดหมาย เพราะว่า ธรรมทั้งหลาย อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ก็คือขาดจากความยึดมั่นถือมั่น ในธรรมทั้งหลายนั่นเอง ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิด นะครับกุศลบ้างอกุศลบ้างเป็นสุขเป็นทุกข์บ้างเป็นความจำเป็นความคิด เป็นสังขารเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นภพชาตินะครับเป็นภพภูมิ ต่างๆก็คือธรรมนี่แหละ ฉะนั้นการขาดความยึดมั่นถือมั่น ในธรรมทั้งหลาย นะครับก็เลยไม่ต้องเกิดตายไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด กันอีกต่อไป เพราะธรรมเป็นตัวนำไปสู่การเกิดตายทั้งรูปธรรมนามธรรม รูปธาตุนามธาตุ ฉะนั้นการสิ้น ชาติสิ้นภพ จบกิจจบพรหมจรรย์สิ้นสงสัย นะครับ ก็เพราะว่าความ ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะครับเขาเรียกว่าขาด ความยึดมั่นถือมั่น ในธาตุในขันธ์ในอายตนะในกรรมกิเลสวิบาก นะครับ ขาดความยึดมั่นถือมั่นในอวิชชา สังขารวิญญาณนามรูปอายตนะปัสสะเวทนาตัณหา ภพชาติ นะเกิดแก่เจ็บตายในรูปธรรมนามธรรม ฉะนั้นขาดจากความยึดมั่นถือมั่นก็ขาดจากความทุกข์ ขาดจากความเป็นหนี้ ขาดจากความเป็นเจ้ากรรมนายเวรขาดจากความเป็นมาร ขาดจากความเป็นอะไรกับอะไร นะครับไม่มีความมีความเป็นอีกต่อไปสิ้นความมีความเป็น ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น นะครับ ก็เลยหมดห่วง หมดกังวลหมดวิตก นะครับไม่ต้อง อาลัยอาวรณ์ ไม่ต้องห่วง ใครๆไม่ต้องห่วงอะไรอะไรอีก หมดห่วงหมดบ่วงหมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบากหมดทุกข์ สักที นะครับ ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไร เป็นอะไรอีกไม่เป็นอะไรกับอะไรอีก นะครับ ฉะนั้นก็เลย ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลาย นะครับเพราะธรรมทั้งหลายนั้นเปรียบเหมือนพ่วงแพ เขาให้สลัดสละละคลาย ไม่ต้องอะไรเสียดาย ไม่ต้องอาวรณ์ห่วงใย นะครับอีกต่อไป ขาดจากความยึดมั่นถือมั่นนะครับก็คือ แล้วแล้วไป ไม่เสียดาย นะครับไม่ห่วงไม่หวง นะครับหยุดการแสวงหา หยุดเกิดเกิดตาย นะครับหยุดการสร้างภพ นะครับหยุดการมีตัวตน หยุดการ เป็นใครเป็นอะไรเป็นอย่างไรแบบไหนอีก นะครับ หมด ภพหมดชาติหมดทุกข์ นะครับ ฉะนั้นก็เลย ขาดจากความยึดมั่นถือมั่น นะครับ จากที่เคยมีเคยเป็น เคยอยากเคยยึดเคยเพลินพอใจใคร่ ในธาตุในขันธ์ในอนะในวิญญาณในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ในธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ในธรรมทั้งหลายในสังขารทั้งหลาย ในโลกสมมุติในโลกบัญญัติใน สัจจะ หรือว่าในมายาทั้งหลาย ฉะนั้นขาดจากความยึดมั่นถือมั่น ในธรรมทั้งหลาย ก็หลุดพ้นเป็นอิสระจากทุกทั้งปวง หลุดพ้นนะครับ จากความยึดมั่นถือมั่นนะครับหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าที่เราติด ยังยึดยังอยากเพราะว่ามันไม่หลุดพ้นแค่นั้นเอง เมื่อหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น หลุดพ้นจากความเป็นใครๆเป็นอะไรอะไรจากความเป็น เราของเราตัวตนของเรา พอมารู้จักรู้จริงรู้แจ้งรู้จบ เรื่องความ ไม่มีเราไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ว่างจากความเป็นใครๆเป็นอะไรอะไร นะครับก็เลยหลุดพ้น จากความยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลายในสังขารทั้งหลาย สังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น หลุดพ้น โดยดุษฎีนะครับหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงนะครับจึงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะถ้าเรายังติดข้องอยู่ในความยึดติดยึดถือยึดมั่นในสมมุติในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลในตัวตนมันก็ยังข้องเกี่ยวกับความทุกข์นะครับยังข้องเกี่ยวกับความเกิดตายฉะนั้นการหลุดพ้นไปได้ด้วยดีก็เป็นมงคลกับชีวิตนะครับหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าคนเราถ้ายังยึดมั่นถือมั่นในธาตุใดขันธ์ใดอายตนะใดนะครับกิเลสวิบากอยู่มันก็จะไม่พ้นนะครับไม่หลุดไม่พ้นฉันหลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือว่าหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นก็ดีนะครับหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงนะครับก็เลยพ้นทุกข์ก็เลยสงบนะครับก็เลยอิสระก็เลยเกิดสันติเกิดความว่างความโล่งความโปร่งความเบาสบายเพราะว่าหลุดพ้นจากเขตแห่งความยึดมั่นถือมั่นถ้ายังไม่หลุดพ้นก็ยังคล้องอยู่ในเขตของความยึดมั่นถือมั่นในห้วงมหรรณพในห้วงของวัฏจักรคือกรรมกิเลสบาปเมื่อหลุดพ้นไปจากวัฏจักรคือเขาเรียกว่าหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นเพราะคนเรายึดมั่นถือมั่นได้ทุกขณะฉะนั้นจะต้องหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงนะครับจึงจะสมบูรณ์แบบฉะนั้นหยุดหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับก็คือหมดภาระจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งสิ้นสงสัยนะถึงบรรลุแจ้งนะหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ